ลิซ่าครองอันดับ1อีกแล้ว คราวนี้แซงเทเลอร์ สวิฟต์เรียกว่ายังปังและทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับน้องลิซ่า ล่าสุดมีรายงานว่าลิซ่าครองอันดับ1บุคคลผู้ถูกกล่าวถึงมากที่สุดบนโซเชียลมีเดียของโลกประจำเดือนตุลาคม ปี 2021 ในหมวดดนตรีค่ะ โดย 10 อันดับแรกมีดังต่อไปนี้ค่ะ และน้องลิซ่าก็มาเป็น number one อีกแล้วค่ะ และจากรายชื่อจะเห็นได้ว่ามีแต่ศิลปิน number one ระดับโลกเลยค่ะ แต่น้องลิซ่าสามารถมาอยู่อันดับที่ 1 ได้ เรียกว่าดังแบบไม่ธรรมดาเลยค่ะ และอีกหนึ่งข่าวดีของลูกสาวคนเก่งค่ะ เพราะตอนนี้เพลงของน้องลิซ่าสามารถไปติด Billboard Hot Trending Song ได้ถึง 2 เพลง ซึ่งเพลง Money อยู่ในอันดับที่ 2 และเพลง Lalisa อยู่ในอันดับที่ 3 ค่ะ เรียกว่ามาคนเดียวแต่ฟาดไป 2 เพลง ถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็มาต่อกันในความน่ารักของน้องลิซ่าที่แฟนคลับตาดีได้เห็นน้องลิซ่าเข้าไปซื้ออาหารไทยในร้านอาหารไทยในกรุงโซลซึ่งร้านนี้มีชื่อว่าร้านอาหารไทยครับผม และด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตัวของน้องลิซ่าค่ะ จริงๆ แล้วน้องก็สามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้ หรือไม่ก็ให้ทีมงานซื้อให้ได้ค่ะ แต่ด้วยความเป็นน้องลิซ่าซุปตาระดับโลก แต่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับทุกคน เราจึงได้เห็นความไม่ถือตัวของน้องลิซ่าที่น้องอยากเข้าไปต่อคิว แล้วก็ซื้ออาหารด้วยตนเอง โดยไม่รบกวนคนอื่น และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ความน่ารักของน้องลิซ่าที่ใครๆเห็นแล้วก็ต้องหลงรักในจุดนี้ค่ะ ซึ่งความแรงและความปังของน้องลิซ่าก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะนอกจากจะได้ขึ้นปก playlist Today's Top Hit บน Spotify แล้ว ยังได้รับการโปรโมทด้วยป้ายขนาดใหญ่ใจกลางเมืองนิวยอร์ก ซึ่งงานนี้ต้นสังกัดอย่าง YG ก็ไม่รอช้าค่ะ เพราะได้ออกมาขอบคุณแฟนๆของน้องลิซ่า และประหนึ่งว่าขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนศิลปินในสังกัดของฉัน ซึ่งแฟนๆของน้องลิซ่าก็ได้ออกมาแซวว่าขอมีส่วนร่วมด้วยอย่างไว และสนใจศิลปินในต้นสังกัดขึ้นมาทันที และงานนี้ไม่รู้ว่าแฟนๆจะดีใจหรือเปล่าค่ะ ที่ YG ออกมาขอบคุณแฟนๆแบบนี้ แต่ก็เอาเป็นว่าปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ลูกสาวของเราจะได้ออกบินบ่อยๆ ค่ะ และมาตบท้ายด้วยความน่ารักของเซเลบคนดังที่คอย support น้องลิซ่าอย่างฮยอนซอกกับน้องโยชิ ซึ่งงานนี้ก็ได้ออกมาเต้นเพลง Lalisa ของน้องลิซ่าเพื่อฉลองรับความปังใน YouTube ที่จะครบ 300 ล้านวิวในอีกไม่ช้านี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ